อันเซนโบนได้ถามกับกิ๊กว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจที่จะเอาพวกเราสามคนมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ และดูเหมือนว่าอันเซนโบนจะไม่พอใจครับ ไม่เสื้อกันหนาวสุด cool ใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่กิ๊กเนี่ยได้เข้าไปในห้องขังยูทูบเบอร์ที่รวมเหล่ายูทูบเบอร์ที่ถูกขังไว้อยู่ในแท้งน้ำหนึ่งในนั้นมีชื่อบุคคลคนหนึ่งชื่อพาโบรเดอะครีเอเตอร์และวันเนี้ยเขาได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งในกลุ่มคนหน้ายิ้ม โดยที่โปรไฟล์ของเขาน่ะมีชื่อของ เอส ที อาร์ แอล Test ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในกลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้ส่งจดหมายมาหากิ๊กและในทางด้านของโปรไฟล์ของอลิซาเบธนั้นได้มีการเพิ่มเพื่อนเข้ามาใหม่ แต่เพื่อนคนนี้นั้นมีชื่อแปลกๆ เหมือนจะเป็นนามสกุลของลิงก์ YouTube และตรงคำอธิบายได้มีรหัสมอสถูกซ่อนไว้อยู่ พอเอารหัสมอสแปลเป็นตัวอักษรก็ได้คำว่า come back หรือแปลว่ากลับมาแล้ว ต่อจากนั้นกิ๊กก็ได้เอาชื่อของผู้ชายคนเนี้ยไป search ใน YouTube และก็อีกแล้วครับโผล่มาหน้าของช่อง YouTuber Elizabeth และวันนี้ก็เหลือแค่อีก สิบห้า วัน กิ๊กได้ลองกดเข้าเกมของไอ้เจ้า player Roblox คนนี้ครับ พอเขากดเข้าเกมมาเนี่ยเขาก็ได้เดินไปเจอถ้ำอะไรบางอย่างครับ ข้างในนั้นดันมีรูพาเขาไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่พอออกมาจากถ้ำแล้วเขาก็ไม่เจออะไรครับ เขาก็ได้ตัดสินใจกดไปที่โปรไฟล์ของอันเซนโบนเพราะเขารู้สึกแปลกๆว่าวันนี้มันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง และเราก็ได้ตัดเข้าสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบันครับ คือตอนที่กิ๊กได้คุยกับอันเซนโบนและหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปใน map ที่อันเซนโบนได้ส่งมา อันเซนโบนได้ถามกับกิ๊กว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจที่จะเอาพวกเราสามคนมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ และดูเหมือนว่าอันเซนโบนจะไม่พอใจครับ กิ๊กได้บอกว่าเพราะเขาไม่รู้จะทำอะไรที่มันดีกว่านี้แล้ว ฉันเข้าใจแล้วอลิซาเบธพูด ถ้าอย่างนั้นนายต้องสัญญาว่านายจะไม่โชว์สิ่งนี้ให้ใครเห็น อันเซนโบนกล่าว เออได้เลยฉันสัญญานะ แล้วก็จะไม่โชว์แล้วกัน ฉันจะเก็บไว้แค่พวกเราสามคนนะ กีกได้พูด พ่อครับ ผมรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เลย ซันโบนพูดออกมา ยังไงก็ตามนายอยากคุยเรื่องนี้กับเราจริงๆใช่ไหม ใช่สิ ฉันมาที่นี่เพราะอย่างนี้ เออพ่อครับ ผมว่ามันไม่ใช่ไอเดียที่ดี คือผมมีหลายคำถามให้กับพวกคุณเลยนะ คือผมอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมกันแน่ เออ มันไม่มีอะไรหรอก เราอย่าเพิ่งคุยเรื่องนั้นกันเถอะ อย่าไปคิดมากเรื่องนั้นเลย เดี๋ยวนายก็จะได้รู้เอง กิ๊ก ผมรัก stream ของคุณ เงียบปากไปลูกโง่ ขอโทษครับพ่อ แล้วนายมีคำถามอะไรให้กับพวกเรากิ๊ก คือผมอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเหตุการณ์วันเมษาที่ผ่านมาที่คุณบอกว่าจะแฮ็ก ในตอนนั้นฉันได้ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถหาฉันเจอ บ้านใหม่ของฉัน เพราะว่ากระจกในบ้านเก่าของฉันได้ถูกทำลาย โดยคนแบบนาย เออ ผมเสียใจกับคุณด้วยแล้วกันนะ อ่าพ่อครับ แล้วเรื่องอาวุธที่เราทำด้วยกันล่ะ ลูกพ่อ นายไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนั้นในตอนนี้ก็ได้นะ คำถามที่สอง คุณมีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับอลิซาเบธทำไมพวกคุณถึงทำงานด้วยกัน เรื่องนั้นเราไม่สามารถตอบได้ กิ๊ก พ่อไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ หนึ่งในพวกคุณคนนี้ มีใครได้แฮ็ก เอส ที อาร์ หนึ่ง test บ้างไหม พวกเราไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ คำถามต่อไปกีก ผมชอบแกว่งไปมาบนเก้าอี้ของผม ตอนนี้เราเริ่มจะไม่เชื่อนายแล้วนะกิ๊ก เออผมทำให้คุณโกรธเหรอ ผมขอโทษ เรื่องราวเหรอ นายคิดว่าเรื่องที่บ้านฉันพัง มันคือเรื่องตลกอย่างนั้นเหรอ โอ้ นั่นก็จริง ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ นายกำลังจะต่อต้านเราใช่ไหมกิ๊ก กิ๊ก นายกำลังจะทำอะไรกับพวกเรา ผมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย คุณติดต่อผมมาเองนะ ไม่ ฉันไม่ได้ทำกิ๊ก นี่พวกนายคุยเรื่องอะไรกัน เป็นบ้ากันไปแล้วเหรอ มีคนส่งข้อความมาหาผม เป็นพันข้อความเลย แล้วข้างในก็มีลิงก์เกมของพวกคุณ อีกอย่างหนึ่งทำไมนายถึงทำอาวุธซันโบน ไม่ นายจะทำอะไรฉัน